สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Dark Diver นะครับผมท็อปสอดแห่ง Channel จี ทู เกียนก็จะพามาดูว่าแมปนี้อัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างครับหนึ่งเลยครับความลื่นหัวแตกหรือเวลาเราเล่นมันจะไม่แหลกนั่นเองครับแต่ถ้าใครแหลกนี่ น่าจะเป็นที่เน็ตน้องแล้วก็เครื่องมือถือน่าจะร้อนนะครับอันนี้ผมได้ลองเล่นมาแล้วครับไม่แหลกครับมีความลื่นกว่าเดิมมากครับเพราะว่าในช่วง closed beta นี่ มันจะมีอาการแหลกและกระตุกนิดหนึ่งนะครับอ่าต่อไปครับ เพิ่มการปาระเบิดแบบปักดินครับดูนะครับดูดูนะครับถ้าใครอยากเท่แบบผมให้ทำแบบนี้นะครับนี่โอ้โห ลอยครับ อ่า แล้วต่อไปก็เพิ่มมอนแบบบินได้นะครับเอเลี่ยนนั่นเองไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับขอเรียกว่า ไทโซลัสเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไอ้ มอนแบบปีกเหล็กอ่ะเอเลี่ยนแล้วกันครับหุ่นยนต์เหรอ นี่หุ่นยนต์ไดโนเสาร์บินได้นะครับนี่เขายิงมาแบบนี้ครับเราก็ต้องหลบแบบดิจิตอลนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้วิธีฆ่านะครับง่ายๆครับยิงมันให้โดนแค่นั้นแหละครับโอ้โหแล้วน้องบอกว่าจะบอกทำไมครับ <laughs> เราอย่าอยู่เฉยๆนะครับไม่งั้นเราก็จะตายได้นะเพราะว่าเขาจะยิง ลูกไฟมาใส่เรานะครับแล้วลูกไฟนี่มันจะเผาเห็นไหมครับนี่มันจะเผาแบบนี้นะครับแล้วเลือดเราจะลดเรื่อยๆครับมีโอกาสที่เราจะตายได้นะครับอ่าแล้วต่อไปนะครับ บอสมีการปรับเปลี่ยนให้โหดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมก็ถือว่าโหดนะครับถ้าเล่นคนเดียวนี่โอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับ โหดที่ว่าก็หนึ่งเลยครับเห็นลูกน้องไหมครับเนี่ย ลูกน้อง ลูกน้องโอ้แต่ไม่เผาหัวอีกโอ้โอ้โอ้ เราอยู่ตรงบริเวณไฟนะครับเลือดเราจะลดเรื่อยๆดูเลือดผมครับเห็นไหมโอ้โหนี่ขนาดเล่นกับเพื่อนๆนะครับ ยังเกือบเลี้ยวเลย นี่ครับลูกน้องของบอสเนี่ยนี่ครับเพิ่มความโหดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าใครอยากจะผ่านชัวร์ๆผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนให้ครบคนจะดีกว่านะครับดีกว่าไปโซโล่คนเดียวนะครับเห็นไหม <laughs> อู้ ดูความโหดของเขา นี่แหละครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับลูกน้องบอส แล้วก็จำนวนกระสุนแล้วก็ความเท่ของการปาระเบิดนะครับนี่แหละครับอ่าแล้วต่อไปนะครับมีน้องถามเข้ามาว่า พี่ปืนมันหายังไง ป้าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ๋อ ก่อนที่จะไปดูปืนนะครับก็จะมี quest ประจำวันนะครับ เป็น เอ็น พี ซี ที่อยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับให้ไปคุยก่อนที่จะไปลุย map นะครับเช่นเราจะลุย map ดวงจันทร์ใช่ไหมครับก็ให้ไปคุย เอ็น พี ซี ก่อนนะครับพอคุยเสร็จเมื่อเราลุยชนะแล้วแล้วเราก็มากดจบ quest อีกทีนะครับเมื่อเราคุยจบแล้วครับดูนะครับดู เห็นแต้มผมไหมอยู่ตรงขวาบนนะครับเห็นไหมได้มาแล้วเนี่ยครับกดจบภารกิจเราก็จะได้แต้มมาครับแล้วเอาไอ้แต้มตัวนี้นะครับ ไปหาปืนนั่นเองนะครับแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปสุ่มอาวุธให้ดูนะครับเมื่อน้องถามมาว่าหาปืนยังไงใช่ไหมครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปคุยกับ เอ็น พี ซี ก่อนนะครับเพื่อเอาแต้มมาครับ ดูครับเห็นไหมเพิ่มมาแล้วครับด้านขวาอ่า เมื่อเราได้แต้มนะครับเราก็จะไปตู้ปืนครับตู้ปืนก็จะอยู่ตรงนู้นนู่นครับสีแดงๆน่ะตรงนี้แหละครับนี่คือวิธีหาปืนของแมปนี้นะครับ จะหาประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็คือมาสุ่มอาวุธนั่นเองถ้าเราสุ่มอาวุธที่เหมือนกัน อาวุธชนิดนั้นเลเวลจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะเอาไปรวมกันนั่นเองครับอ่านะครับ กดเปิดนะครับเปิดปุ๊บนี่เห็นไหมผมได้ snipe ใช่ไหมครับ เอ็ม อาร์ หนึ่ง เพิ่มเป็นเลเวลสองแล้วครับเห็นไหมถ้าเราได้เหมือนกันนะครับมันก็จะ up level ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เปิดได้อะไร ได้ ได้ซิกมาลม โอ้ระบบ Roblox มันแปลเป็นไทยให้แล้วครับมันก็จะแปลตลกหน่อยนะครับอ่าเพราะผมตั้งภาษาไทยนะต่อไปเปิดได้อะไร snipe อีกแล้วครับโอ้โหเอาไม่ใช่อันนี้ snipe ป่ะเนี่ยเออ snipe เป็นเลเวลสามแล้วอ่า อ่าต่อไปได้อะไร เอ้ยของขวัญซิกบ้าระเบิดสีขาวนี่อู้เลเวลห้าแล้วเฮ้ยนี่แหละครับแบบนี้แหละ นี่ถ้าเราเล่นจบภารกิจมาครับเอ้ยอันนี้ปืนลูกซองใช่ไหมนี่ เอส จี สิบหกเลเวลห้าละโอ้โห มาได้ต่อไปอะไร เอ้ย เลเวลเอ้ยเมื่อกี้มองผิดนะว่าเลเวลหก เอส จี พิพากษา ตลกกับแปลภาษาไทยนี่แหละครับ เอ อาร์ ยี่สิบหก อันนี้น่าจะเป็นปืนกลนะครับเลเวลสามแล้ว เล่นสนุกและคราวนี้ครับยิงมันกันเดิม เอ็ม อาร์ หนึ่ง อันนี้เป็นปืน snipe นะครับ อ่าเลเวลสี่แล้ว ต่อไปอะไรนี่ ของขวัญซิกมา เลเวลหกโอ้โห นี่แหละครับแต้มหมดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการหาปืนยังไง หาแบบนี้แหละครับ เอ อาร์ สิบสี่ อันนี้ปืนยิงโคตรเร็วนะครับ อันนี้ลูกซองนะครับ ส่วนอันนี้อะไรนี่ อันนี้ก็ลูกซองนะครับ แต่แบบเขาเรียกอะไรการชักกระสุนมันจะช้าหน่อยนะครับ หรือ reload อ่ะอ่าเออ reload อันนี้ก็ปืน snipe นะครับเลเวลสี่ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเหมือนทาง Developer เขายังไม่ ไม่ปรับบอกนะครับ แต่ ไอ้เปอร์เซ็นต์เขาเรียกอะไรเปอร์เซ็นต์ damage ทุกเลเวลนะครับ แบบเราเหมือนตีบวกนะ จะเรียกว่ายังไงดี ตีบวกแล้วกัน ตีบวกเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นทุกเลเวลนะ เพราะว่าผมได้ลองยิงมาแล้วครับ แรงครับ แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ เราก็จะต้องพึ่งพลังมิตรภาพเพื่อนอยู่ดีนะครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต map Dark Diver สอง โอ้ยไม่ใช่อันนั้น map Helldiver Dark Diver นะครับ อ่าสำหรับสรุปอัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่รู้เรื่องอัปเดตแบบรายละเอียดเยอะๆ แน่นๆ คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาหรือเสริมเพิ่มเติมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ